วันนี้จัดให้นะคะกระบะเอาใจสายประหยัดงบสำหรับใครงบน้อยนะคะ หางวดผ่อนเบาๆ สบายกระเป๋าจัดไปเลยคันนี้นะ MITSUBISHI TRITON สองจุดห้า GLX นะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าจ๋าใครที่อยากซื้อสดฟังดีๆ ไม่มีบวก แวต เพิ่มแล้ว สามแสนเก้าพัน บาท ใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะ คันนี้จะจัดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดผ่อนแค่ ห้าพันสามร้อย ตลอดสัญญา แล้วก็คันนี้ไมล์หลักหมื่นรถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างสีให้เลยนะคะอันนี้เช็ดรถแล้วรีวิวให้ดูเลย มาดูตัวรถเลยนะ คันนี้ก็ตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวนะริ้วรอยตามการใช้งานก็มีบ้างเล็กน้อยนะคะ กระจังหน้าน้องเนี่ยจะเป็นสีดำนะ เป็นแฉกๆแบบนี้นะคะ โลโก้น้องจะเป็นโครเมียม มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าไฟหน้าเป็นฮาโลเจนธรรมดานะคะ แล้วก็แม็กอลอยติดรถนะ อันนี้มันจะเป็นขอบ สิบห้า นะ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะคะยางยางเดิมโรงงานแม็กอลอยปรับข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยว มีโครเมียมมาให้ มือจับเป็นโครเมียมแบบนี้ ประตูมองข้างปรับไฟฟ้าหมดเลยนะกุญแจก็เป็นรีโมทแล้วนะ ไมล์แค่ หกหมื่นสี่พัน นะคะ พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงได้ หน้าจอเจ้าของเดิมติดเพิ่มนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นเกียร์ห้าสปีดนะไททันเตี้ยนะ ด้านหน้าจะเป็นเบาะผ้า ด้านหลังเป็นเบาะหนัง นี่ เบาะแม่แรงนะ ไม่ครบหาใส่ให้ใหม่หมดเลยนะคะ ด้านหลังมันก็จะแปลกๆหน่อย แคบเปิดได้นะจ๊ะพี่จ๋าขูดโทรศัพท์ขูดไปขูดมา คันนี้ก็เดิมๆสายใช้งาน ไม่มีท่อ ท่อเดิมนะคะ
ไม่มีท่อวิ่งยังไง
ท่อเดิมไง อุ้ยอุ้ยหัว ไลเนอร์มีการเจาะใช้งานมาแต่ว่าดูนะ ถูกเจาะแต่ไลเนอร์ไม่มีชำรุดไม่มีรอยใช้งานหนักนะคะ กันชนท้ายมีมาให้เรียบร้อยรถมาจากอุบลราชธานี นี่เลยนะคะ ฝาท้ายเดิมๆ เชื้อเพลิงนะสำหรับกระบะทั่วไปจะเติมเป็นดีเซลนะคะพี่ขา ถุงลมนิรภัยมีสองลูก แล้วก็คู่มือเป็นยังไง คู่มือนี่สมุดบริการคู่มือการใช้รถอยู่นะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยวไปดูบอดี้ห้องเครื่องกันบ้าง N N N อ่ะมาเครื่องยนต์นะคะ ดี ไอ ดี Common Rail Brake เอ บี เอส นะมกจะอยู่ฝากระโปรง แต่ว่าฝากระโปรงเนี่ยมีรอยแกะน่าจะเก็บงานฝากระโปรงมานะจ๊ะ แต่ไม่ได้ล้างสีให้นะ ใครที่สนใจนะผ่อนสบายมากงวด ห้าพันสามร้อย ตลอดสัญญา อยากดูรูปภาพละเอียดเพิ่มเติมนะคะ งวดผ่อนนะทักหรือโทรมาได้เลยลิงก์ไลน์โทรปักหมุดให้ใต้คลิป ต่างจังหวัดทำเสียให้ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านจ้า